จะขายของออนไลน์ทั้งทีเนี่ยเราควรจะโพสต์ในเฟซส่วนตัวเราดี หรือว่าทำเพจไปเลยแล้วก็ยิง ad โฆษณาดีนะ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมีคำตอบแน่นอนค่ะ หลายๆคนนะคะที่หันหน้ามาขายของออนไลน์กันอย่างจริงจังนะคะ บางคนก็จะคิดว่าเอ๊ะเรามีเพื่อนใน Facebook น้อยเนี่ยแล้วเราจะสามารถขายของออนไลน์ได้หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเราควรจะไปเปิดเพจแล้วก็ลงทุนด้วยการยิง ad โฆษณากันไปเลยสำหรับนะคะจริงๆแล้วการขายของออนไลน์เนี่ยถ้าคุณจะขายทั้งในเฟซส่วนตัวแล้วก็ในเพจทำได้เหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่า มันมีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ เรามาเริ่มกันที่แรกเลยถ้าหากว่านะคะ เราอยากจะขายสินค้าลงไปใน Facebook ส่วนตัวของเราแล้ว แน่นอนค่ะ เราจำเป็นจะต้องเพิ่มเพื่อนของเราไปเรื่อยๆ เพราะว่าในเฟซส่วนตัวเราเนี่ยเราจำเป็นที่จะมีเพื่อน คือมีเพื่อนได้สูงสุดถึง 5,000 คนด้วยกัน ยิ่งเพื่อนเยอะเท่าไหร่โอกาสที่เพื่อนจะเข้ามามองเห็นมันก็มีโอกาสมากขึ้นเท่านั้น คือพูดง่ายๆถ้าเรามีเพื่อนสัก 5,000 คนก็เนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะเห็นอยู่ประมาณเต็มที่เลยนะ 250 คนเอง ยิ่งถ้าคุณมีเพื่อนน้อยมากเท่าไหร่ โอกาสที่คนจะเห็นก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าคุณคิดจะโพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวของคุณ ข้อจำกัดมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Facebook ไม่ชอบให้เราขายค่ะทุกคน ในเฟซส่วนตัวของเราเขาบอกแล้วว่าเขาชอบให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงลงรูปเรา ลงกิจวัตรประจำวันของเรา แล้วก็ให้เราเนี่ยไปโพสต์ไปทักทายเพื่อนๆ ไม่ได้ต้องการให้เราเอาสินค้ามาลงขายตรงจุดนี้เนาะ มันก็จะทำให้ ค่าการมองเห็นเนี่ยลดลง แต่เราก็สามารถทำได้ด้วยนะ โดยการอะไร โดยการโพสต์ขายแบบไม่ขาย แต่คุณรู้ไหมว่า ในเฟซส่วนตัวของเรา ข้อแรกคุณจำเป็นจะต้องไปค่อยๆค่อยๆเพิ่มเพื่อน แน่นอนมันใช้เวลา ข้อที่2ก็คือ เราจำเป็นจะต้องลงโพสต์ชีวิตประจำตัวประจำวันของเรานี่แหละ โพสต์ลงไปเรื่อยๆและข้อ3คุณจำเป็นที่จะ ต้องมีครูพูดง่ายๆต้องมีความเก่งกาจสักนิดนึง ขายยังไงล่ะ ที่จะแบบว่าไม่ได้เป็นการขายแบบโจ่งแจ้งให้ Facebook มันจับได้ เพราะถ้า Facebook จับได้เมื่อไหร่หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณจะถูกปิดการมองเห็นนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะโพสต์ขายแบบไม่ได้ตั้งใจจะขายอ่ะ มันก็ทำได้เหมือนกันไงทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือใน Facebook ส่วนตัวของเราทั้งหมดทั้งมวลกว่าที่เราจะได้ออเดอร์มาสักออเดอร์หนึ่งแน่นอนค่ะมันใช้เวลา แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ อ่ะกลับมาอีกทางด้านหนึ่งนะคะ เป็นการเปิดเพจ Facebook การเปิดเพจนะคะ เราสามารถเปิดกันได้เลย แล้วการเปิดเพจเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันมีผู้ติดตามได้ไม่จำกัดจำนวนทุกคน มันเปิดได้แล้วคือแบบยิ่งมีคนมาติดตามเยอะมากเท่าไหร่ โอกาสที่คนจะเห็นนั้น ก็เขาบอกว่าในเพจมีโอกาสที่คนจะเห็นก็คือประมาณ 1% นะคะทุกคน อย่างใน Facebook โอกาสคนจะเห็นคือประมาณ 5% ของคนทั้งหมด แต่ในเพจคนจะเห็นประมาณ 1% ทุกคน แต่ทำไม แต่ในเพจเนี้ยเราสามารถที่จะไม่ได้เป็นเพื่อนเรา เราก็สามารถที่จะทำให้เขามองเห็นโฆษณามองเห็นสินค้าเราได้ ด้วยการไปยิง ad โฆษณาค่ะทุกคน แต่การยิง ad โฆษณานั่นคืออะไร นั่นคือการที่เราจะต้องลงทุนทุกคน เราจำเป็นจะต้องมีเงินไปจ่ายค่ายิง ad ให้กับ Facebook ค่ะทุกคน และหัวใจหลักในการยิง ad คือรู้ป่ะ คือคอนเทนต์ทุกคน คือเราจำเป็นที่จะต้องมีหัวในการเขียนคอนเทนต์ให้มันดึงดูดคนสนใจ ให้เขาเนี่ยเข้ามาสนใจในสินค้าของเรา อย่าลืมนะว่าในเฟซส่วนตัวของเรา เราไม่ต้องเสียตังค์แต่เราใช้เวลาสักเล็กน้อย แต่สำหรับในเพจแล้ว เราแค่มีหัวเจ๋งๆอะคือมีความคิด แคปชั่นออกมาเจ๋งๆโดนๆ แล้วก็บวกกับ ทุนที่เราจะต้องเอาไปยิง ad มันก็จะทำให้คนเห็นได้เยอะยิ่งขึ้น โอกาสที่ คนจะมาสั่งซื้อสินค้าเรามันก็มีไวกว่าทุกคนเห็นไหมมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราสามารถทำควบคู่กันไปทั้งแบบเฟซส่วนตัวแล้วก็แบบ เพจด้วยก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับเราพูดง่ายๆคือคนทำงานออนไลน์มันก็ต้องมีเวลาเนอะต้องมีแบบความคิดใหม่ๆ หัวแบบว่าจะต้องบืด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 ปาตลอดเวลา ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมาก้าวเข้ามาสู่บนโลกออนไลน์โลกที่ทำงานที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตโอเค ช่วงแรกมันอาจจะยากนิดนึงกว่าที่เราจะสะสมคนได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณสะสมคนได้แล้วบอกเลยว่า เวลานั้นไม่ว่าคุณจะขายอะไรคุณขายได้แน่นอน เหนื่อยแค่ช่วงแรกแล้วช่วงหลังโคตรสบายอะลองไปคิดกันดูนะคะว่าเราสนใจที่จะทำตรงจุดไหนโอเคไหมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ